คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับผมเท็ดดี้แล้วก็หม่ามี้อีกเช่นเคยนะครับแน่นอนนะครับ FC ของอาจารย์เมย์ตอนนี้รอขนมอร่อยๆกันอยู่เลยวันนี้อาจารย์เมย์ทำเมนูอะไรครับผม
วันนี้ทำ pandan crumble cookies
โอ้โหเป็นแบบคุกกี้ใบเตย crumble แบบที่แบบกรุบก่รุบกรอบกรอบหอมใบเตยด้วย
ใช ล้วนๆเป็นเหมือน shortbread อ่ะ
สำหรับเมนู Pandan Crumble Cookie นะครับคุณผู้ชมแค่ชื่อเมนูก็บอกแล้วก็คือ Pandan ใช่ไหมฮะแน่นอนเลยนะครับผมมีตัวช่วยดีๆอย่างผงทำสังขยากลิ่นใบเตยตราโลโบนะครับบอกได้เลยว่าแค่ซองนี้ซองเดียวนะครับเราจะได้แบบเป็นคัสตาร์ดสังขยาใบเตยหอมๆเลยนะฮะแล้วขั้นตอนการทำง่ายมากๆนะครับคุณผู้ชมส่วนผสมมีแค่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนแล้วก็นี่เลยฮะของโลโบ1ซองเท่านั้นนะครับ
ใช่ ใช่
นี่ครับผงทำสังขยาโลโบใส่ลงไปเลยครับ
โอเคเทเลย
นะแค่โดนน้ำร้อนนิดนึงได้กลิ่นเลยนะฮะ
หอมเลยโอเค
ผสมให้เข้ากันนะครับคุณผู้ชมดูแบบนี้ปุ๊บจะได้เป็นลักษณะคล้ายๆกับสังขยาเลยน่ากิน่มากๆแล้วสีสวยด้วย
ใช เราพักไว้นะคะ
อ่ะโอเค
อันนี้คือทาหน้าเขา
สำหรับทาหน้าสำหรับคุกกี้ crumble ของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ทิ้งไว้จนเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาทำในส่วนผสมของแป้งคุกกี้พร้อมๆกันครับ วิธีการทำแป้งนะครับคุณผู้ชมแน่นอนเลยนะครับวันนี้เราต้องใช้แป้งอเนกประสงค์ตรากบนะครับนี่สังเกตง่ายๆมีตรา TFM แบบนี้นะครับแถบสีเขียวตรากบนะฮะทำเมนูอะไรก็ง่ายแล้วก็ทำได้หลากหลายด้วยนะครับที่สำคัญแป้งของ TFM นะฮะไม่ต้องเอามาร่อนให้วุ่นวายนะครับสามารถทำได้เลย แต่วันนี้นะครับต้องบอกว่าเมนูของอาจารย์เมย์เนี่ยมีเทคนิคแล้วก็มีเคล็ดลับจริงๆนะครับอาจารย์เมย์ใช้แป้งเค้กตราริบบิ้นนะครับสังเกตของ TFM เหมือนกันนะครับอันนี้แป้งเค้กจะแถบสีชมพูนะครับอันนี้เราใส่ลงไปในแป้งอเนกประสงค์เขาจะช่วยอะไร
จริงๆเราก็ทำเนื้อตัวนี้เหมือน shortbread เราไม่ต้องการให้เขาแข็งเราต้องการให้เขาร่วนใส่เข้าไปปากนะละลาย
อ๋อก็เลยจะใช้แป้งเค้กที่แบบพออบเสร็จมันจะเบาๆมาช่วย
โปรตีนต่ำหน่อย
โปรตีนต่ำหน่อย
ใช่
นี่เป็นเทคนิคเลยนะครับคุณผู้ชมแป้งสาลีเนี่ยคุณภาพดีอยู่แล้วแต่เราต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับประเภทของขนมด้วยอย่างแป้งสาลีอเนกประสงค์นี่โปรตีนเขาจะสูงกว่า
ค่ะ ใช่
เราก็เลยเอาแป้งเค้กที่โปรตีนต่ำกว่าเนี่ยมาผสมกัน
ใช่ค่ะ
จากนั้นนะครับเราจะตามด้วยผงทำสังขยากลิ่นใบเตยตราโลโบนะครับนอกเหนือจากเมื่อกี้ทำสังขยาเก็บไว้แล้วในตัวขนมที่เป็นคุกกี้ก็จะมีสังขยาด้วยถูกไหม
ค่ะ ใช่
จากนั้นนะครับตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวมาเราใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปก็ง่ายขึ้นนะโอเค
โอ้โหสีพาสเทลเลยนะ
ใช่เดี๋ยวมานี้มีสีใช่ไหมเราใส่ลงไปที่ไข่ก่อน
จากนั้นผสมส่วนผสมของเหลวเข้ากันก่อนนะครับสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลนะครับผสมลงไปในไข่ไก่นะที่เตรียมไว้ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้เลยนะครับส่วนผสมของไขมันคุณภาพดีนะครับวันนี้เราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับฝาสีเหลืองแบบนี้ปกติทำอาหารเนี่ยเอาไปผัดอะไรก็อร่อยนะฮะแต่วันนี้เอาน้ำมันถั่วเหลืองของมรกตขวดนี้มาทำเบเกอรี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองเรียบร้อยนะครับตามด้วยไข่ไก่กับสีผสมอาหารที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะฮะ
ที่เอาไผ่ยังคนๆให้เข้ากัน
โอ้สีสวยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมเท็ดดี้ก็ชั่งออกมา200กรัมก้อนหนึ่งเดี๋ยวมาสำหรับเป็น crumble
อ๋อแยกใช้สูตรแป้งเดียวกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหลายคนถามว่าเอ้ยเวลาทำ crumble นี่ทำยังไงมันไม่ร่วนเลยมันเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนเดียว วันนี้คือใช้สูตรแป้งเดียวกันแต่อยู่ที่วิธีการทำเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมจะตักส่วนผสมของ crumble ก่อน 200 กรัมโดยประมาณนะครับเตรียมไว้
ค่ะ โอเค
โอเคนะหยวนๆโอเค
อันนี้พักไว้ก่อน
อันนี้ crumble ส่วนนี้จะเป็นส่วนของคุกกี้
ใช่ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือขั้นตอนในการทำส่วนของคุกกี้เนาะส่วนผสมที่เหลือนะฮะจะแบ่งออกมาเป็น4ส่วนแบบนี้
ค่ะ
ส่วนที่1วางลงไปเลย วางลงบนแผ่นพลาสติกนะครับแล้วก็ประกบเขาจะได้ไม่ติดกันเนาะ
ค่ะ
โอ้แป้งรีดง่ายจังนะกดไปกดไปเลยนะ
ค่ะ
คัตเตอร์สี่เหลี่ยมนะฮะกดออกมา
เดี๋ยวมาเท็ดดี้เอาส้อมมาจิ้มลงไปแผ่น pastry นะ
เราเอาส้อมจิ้มเพราะว่า
ไม่ให้เขาขึ้น pastry นี้เราก็ต้องอบแป๊บหนึ่งประมาณ10 นาที
โอ้10 นาทีไม่แป๊บแล้วนะฮะ
นะ 165 นะคะ
ไฟอ่อนนะครับ
ค่ะ
165 องศาเซลเซียสประมาณ10 นาที
10 นาที
นะครับโอเค
ค่ะ
เอาละครับอันนี้ก็คือตัว
คุกกี้
คุกกี้นะฮะที่ออกจากเตาอบร้อนๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็เอาไส้นี้นะคะ
สังขยา
ทาสเปรดลงไปนะ
spread โปะเลยนะครับ
โปะเลยค่ะ
สังขยาใบเตยของโลโบนะครับ โอ้นี่ผสมไว้สักพักยัง
ใช
ได้เนื้อนี้เลย่นะเนี่ย
พอเราทาอย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องอบต่อนะคะอบต่อให้เขากรอบเลย
ก็แปลว่าตรงฐานด้านล่างเนี่ยจะมีความกรอบๆ
ใช่
แต่ก็จะมาเจอสังขยาที่แบบนุ่มๆหน่อย เอาละครับหลังจากที่ทาสังขยาลงไปแล้วนะครับอันนี้อาจารย์เมย์จะเอาแป้งส่วนหนึ่งที่เราเก็บไว้นะฮะมาขูดอันนี้ก็คือจะเป็น
ใช่
crumble นั่นเอง
ค่ะอันนี้เราก็เอาที่ขูดชีสนะคะรูใหญ่หน่อยไปขูดเลยเนี่ย
ครับ ง่ายๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็จะได้ crumble แบบร่วนๆเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ
ใช่ค่ะ
เศษๆตรงนี้นะครับก็สามารถเอามา โรยด้านหน้าได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ โอเค
อบไปก็เสียของนะ
อบต่อถึงเขากรอบนะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอบเสร็จแล้วนะครับนี่ Pandan Crumble Cookie คุณผู้ชมต้องลองทำแล้วลองชิมกันดูนะครับเพราะว่าความพิเศษของเขาคือข้างล่างเป็นคุกกี้เนาะ
ใช่
ตรงกลางก็จะเป็นสังขยานุ่มๆแล้วข้างบนก็เป็น crumble มันอร่อยจริงๆครับ โอ้เหมือนใบเตยมาทั้งสวน
ไม่ต้องกัดอะไรมากเลยมัน crumble จริงๆใช่
มันร่วนไปหมดเลย
มัน shortbread อ่ะกินเข้าไปเนาะ texture ไม่ได้แข็ง
อย่างที่อาจารย์เมย์บอกเลยนะฮะคุณผู้ชมมันเข้าปากปุ๊บมันร่วนไปหมดเลยจริงๆแทบจะไม่ต้องเคี้ยวนะปล่อยทิ้งไว้เขาก็จะละลายหมดเลยที่สำคัญคือผมชอบมากๆหอมใบเตยมันนวลๆอยู่ในปากเลยครับคุณผู้ชมแล้วตัว
ใช่
crumble ด้านบนเนี่ยมันยิ่งเพิ่มผิวสัมผัสมันร่วนๆอร่อยๆแนะนำนะครับกับเมนูของอาจารย์เมย์การันตีความอร่อยอยู่แล้วแต่วันนี้ทำง่ายด้วยแล้วก็น่ากินมากๆนะครับกับเมนู Pandan Crumble Cookie ครับ สำหรับความอร่อยแล้วก็ความสนุกแบบนี้นะฮะติดตามชมกันได้เลยนะครับที่รายการคาวหวานสำราญใจทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23 ค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับจดสูตรไม่ทันหรืออยากจะไปดูสูตรย้อนหลังนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีให้ดูหมื่นกว่าสูตรเลยนะฮะเข้าไปติดตามและเข้าไปรับชมกันได้นะครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food TV ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สำหรับช่วงของนานาวันนี้นะคะ อย่างที่บอกกันว่านานาจะชวนคุณผู้ชมมาผัดหมี่สิงคโปร์ค่ะทำโดยลูกครึ่งเนาะผัดหมี่สิงคโปร์ลูกครึ่งวันนี้จัดเต็มเคล็ดลับแบบหนำๆเลย
วันนี้ทำจริงๆอะบลูเบอรี่มัฟฟินแต่ทรง mushroom
โอ้คือ advance ขึ้นไป <laughs> คือวันนี้คือนอกจากอร่อยแล้วยังน่ากินด้วย
ใช่แต่ก็น่ารักด้วย
ตัวทรงองค์เอวสวยงามมาก